เพิ่งกลับจาก fan meet
ใช่ครับจากโอซาก้าครับ
ที่ญี่ปุ่น โอซาก้าเป็นไงบ้างกับการไป fan meet ครั้งนี้สกาย
ผมก็สนุกนะเป็นบรรยากาศ
สนุกครับ
เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อบอุ่น
ฮะ
กับการไป fan
เอาไปแฟนงาน
meet
fan meet ครั้งแรกที่ญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นครั้งแรกครับผมก็ดีใจมากๆนะเพราะว่าแฟนๆที่ญี่ปุ่นเขาแบบน่ารักมากแบบว่าเชียร์กันแบบว่า very cute อะแบบว่าเป็น <coughs> สไตล์
เออ
อ่า
คน
สไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะจะแบบมินิมอล
มินิมอลหน่อย
น้อยๆแต่แบบเขาแบบว่า engage แบบว่าร่วมกับเราแบบดีนะ
energy ที่ก็ร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างกับ เวลาได้สัมผัสแฟนคลับที่นู่นแล้วอะ
จริงๆคล้ายๆสกายเลยครับเขาน่ารักเขาน่ารักเขาก็ให้การต้อนรับเราที่อบอุ่นแบบคือเขาก็จะมีแบบ culture ในการแบบดูของเขาอะไรครับเขาจะแบบ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกที่แฟนคลับที่เราไปแล้วก็รู้สึก happy ครับใช่
ไปครั้งนี้เราอะไรไปโชว์บ้าง
จริงๆเราก็พยายามทำโชว์แบบเอาเพลงใหม่ๆเรื่อยๆแล้วกันพยายามหาอะไรที่แบบถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะแบบพยายามมา
ครับ
mix ใหม่ๆเรื่อยๆเพื่อให้แต่ละที่ให้มันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แฟนคลับได้แบบคอยตื่นเต้นว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ คือเหมือนพวกเราก็กลัวแฟนคลับเบื่อแหละเพราะว่า
อ่าใช่ครับ
เอาเพลงพวกเราก็มีอยู่แค่สองเพลง
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยก็แบบอยากมีเพลงใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้รับฟังบ้างครับ
พอแบบอยู่บนเวทีแล้วเห็นเขาอยู่ข้างหน้าแล้วแบบเชียร์เต็มที่มันคุณ
ครับจริงๆอยากเห็นนะอยากเห็นแบบว่าแฟนๆแบบชัดๆทุกครั้งแบบเวลา perform แต่ส่วนใหญ่แบบ stage มันจะแบบเหมือนสาดไฟมาแล้วเรามองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ใช่
แต่ energy เขาก็แบบว่า
ใช่ อ่ะก็รับรู้ได้ถึง
ไปกับเรา
energy ที่เขาส่งมา
ใช่แล้วเขาเราจะแบบหรือว่าส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มี อ่าใช่ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราได้พลังตรงนั้นเราก็อยาก perform ให้เต็มที่ให้เขาแบบสนุก enjoy นะที่สิ่งที่เขาดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากจบการแฟนมีตก็มีการไปเที่ยวกันด้วยเป็นยังไงบ้างคะสวนสนุกของคุณ
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจแล้วกันครับ
ใช่ครับ
ช่วงแบบว่าเราทำงานมาเราก็ขอ ใช้ชีวิตบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกับ
ครับ
ประเทศที่เราอยากไปอะไรเงี้ยครับ
ไปให้ทีก็เอาให้คุ้ม
ทำไมเลือกสวน ทำไมเลือกสวนสนุกทั้งที่ที่นั่นมันมีเรื่องของธรรมชาตินั่นโน่นนี่อะไรเยอะแยะอะไรวัด
ก็จริงๆก็ไปหลายที่ไม่ได้ไป
จริง
อ่า
แค่สวนสนุกครับก็แบบไปตะลุยกินด้วยแ
ๆใช่ครับ
อ่า
ล้วก็ไปเที่ยวช้อปปิ้งต่างๆด้วย
ครับ
ครับแต่ว่าสวนสนุกเป็นเหมือนแบบว่า destination ที่แบบว่าสกายกับนานิชอบแล้วก็อยากไปเก็บอ่ะ
อ่า
คือแบบไป fan meet ประเทศไหนที่มีใช่
ประเทศไหนที่เขามีเราก็อยากไปเก็บไว้แบบหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับใช่
ฮ่องกงเราก็ไปอย่างเงี้ยเราก็
เป็นหมุดหมายในฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆเหรอ
เออ
เรียกว่าเป็นถ้าเป็นตัวการ์ตูนในแต่ละสถานที่เรียกว่าเราโตมาด้วยกันละกันเราก็อยากไปแบบไปเหมือนได้ไปเจอเขาได้ไปเล่นอะไรกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
คุณไปเก็บตัวได้มากี่ตัวตัวสกาย
โหคือ ต้องเก็บให้เยอะที่สุดอะเพราะว่า
เกือบครบ
จ่ายค่าบัตรไปแพงมากคือซื้อแบบว่าอันแพงสุดแล้วแบบ
ครับ
จริงเหรอ
โดนไปหมื่นประมาณ17,000 18,000อะ
โอ้
ครับ
ครับก็เลยรู้สึกแบบต้องเล่นให้คุ้มไปตั้งแต่เช้าอยู่จนแบบว่า
ใช่
สวนสนุกปิดอะ4 ทุ่ม
อ่า
อะไรหวาดเสียวสุด
สำหรับผมหรือสำหรับนานิ
ทั้งคู่เลยอ่ะสำหรับคุณก็ได้
ทั้งคู่
ผมน่าจะไม่เท่ากันนะ
อ่ะเอานานี้เล่าของนานี้ก่อนอะไรแบบ
สำหรับผม เกือบทุกเครื่อง
ทำไมปกติเราเป็นคนไม่ค่อยอะไรแบบนี้เหรอ
ไม่ค่อยเล่นจนมันจะมีบางเครื่องที่แบบผมเล่นไม่ไหวจริงๆผมก็จะบอกสกายแต่ว่าก็จะมีเครื่องที่แบบไม่กล้าเล่นจริงๆแต่แบบเห็นแล้วสงสารเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็แบบว่าลองหน่อยเถอะลองหน่อยแล้วเราก็รู้สึกแบบเราก็ไหนๆก็มาด้วยกันไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็เลยลองเล่นกับเพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลองเปิดใจเล่นดูอะไรเงี้ย โห คือแบบ คือจังหวะสกายเขาบอกผมว่าเห็นไหมวิวสวยมากผมบอก
ไม่เห็นเลย
ไม่ได้โฟกัสเลยเลยคือผมแบบเหมือนแบบผมโฟกัสข้างหน้าแบบมันจะไปยังไงต่อแล้วแบบชีวิตผมเหมือนแบบมันไปแล้วอ่ะคือณตอนนั้นคือตอนจำได้ว่าลงจากเครื่องเล่นมาคือขาผมชาแล้วผมแบบไม่มีสติแล้วแบบขอยาดมสกายเลยครับแบบว่าไม่ไหวจริงๆอันนั้นคือเครื่องสุดท้ายแล้ว
จังหวะนั้นเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหม เพื่อนสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับเครื่องสุดท้าย
จังหวะนั้นนะเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหมตอนที่แบบเขาแบบว่าอยู่บนเครื่องอ่ะ
เพื่อนบอกว่าขอเล่นอีกเครื่องนึงผมก็บอกว่าเดี๋ยวนั่งรอข้างล่าง
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆครับ แต่ว่า
แต่เหมือนสกายเหมือนไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
ก็มันก็สนุกดีอ่ะผมว่ามันแบบเหมือนได้เล่นสวนสนุกเล่นรถไฟเหาะอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนมันได้ชมวิวเมืองโอซาก้าด้วยเพราะว่าเหมือน
ครับ
Universal ที่นู่นเขาจะแบบว่ามันอยู่ติดเมืองอ่ะมันอยู่ในเมืองมันก็จะแบบเห็นตึกเห็นเส้นขอบฟ้าเห็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนได้ enjoy กับวิวไปด้วย
ครับ
แต่ตอนพานานิไปเล่นเครื่องที่นานิกลัวที่สุดอะแบบเหมือน ตอนแรกเล่นอะนานิก็กรี๊ดนะกรี๊ดแบบว้าแต่ผ่านไปสักครึ่งทางเสียงกรี๊ดเริ่มเบาลงเบาลง
อ๋อ
จนหันไปดูก็หน้าอยู่เงี้ย แล้วพอลงมาปุ๊บเขาก็แบบเหมือนเซนิดนึงแล้วบอกโหเพื่อน อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต กูเลย
ไม่ไหวจริงๆครับแบบว่าเตือน
เออ ก็คือหลังจากนี้จะไม่เอาละหรือ
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันก็แบบอย่างน้อยเราก็ได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไหนๆก็มาเราคงปล่อยให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็ดูใจร้ายเกินอะไรครับเราก็เลยแบบเอาวะก้าวข้ามความกลัวไปเล่นกับเพื่อนดู
ใช่
สุดท้ายพอเล่นได้คำตอบคือกลัวเหมือนเดิมแล้วก็แบบ เอ้ย
เรียกว่าก้าวข้ามความกลัวได้แล้วต่อไปอะไรก็ไหนๆก็มาสำหรับนั้นนี่ได้แล้ว
โอ้โหพี่มันแบบมันโหดมากผมยังงงสกายว่าเอาเวลาไหนไปดูวิวอ่ะ
เออ
คือ
แต่ถือว่าผมว่าเขาสปิริตนะคือตอนแรกเขาแบบว่าไม่เอาเลย ไม่เอาสักเครื่องเลยแต่ว่าก่อนกลับแบบเขาบอกว่าเอ้ยไหนๆมาทั้งทีแล้วแบบไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวแล้วก็อยากลองให้รู้ด้วย
อ่าครับ
แล้วก็ลองให้รู้แล้วก็รู้จริงๆว่าไม่เอาอีกแล้ว
อันนั้นคือตัวที่ของพิเศษหรือว่า
ผมว่า top 3 อ่ะ
ลอง top three ใช่ครับ
อยู่ในอันดับสามผมว่า
สาม
อันดับสามแล้วกันสองกับหนึ่งให้สกายเลยแบบผมไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
แล้วคุณก็จะถ่ายคลิปอยู่ข้างล่าง
สกายไป เออ
ไอ้นะครับ
คุณก็ถ่ายคลิปเขาอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่อันนั้นถ่ายเพื่อนเลยครับใช่
อันนั้นคือเครื่องเล่นไหน
อันนั้นคือ
สกายไปต่อเหรอหนึ่งกับสองอ่ะ
อะไรนะครับ
สกายไปเล่นต่อหนึ่งกับสอง
ใช่ครับ ก็มันจะเป็นอันดับหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบว่า Jurassic
ครับเหมือนเราเป็นนก
Park ก็จะเป็นนกไอตัวเทอราโนซอร์ที่บินแล้วก็เราก็จะแบบกลับหัวอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก้มอย่างเงี้ยแล้วพื้นเราก็จะอยู่ข้างล่างแล้วเราก็แบบ
<laughs> ครับ
เหมือนเป็น POV ของนกอ่ะเราก็จะเห็นวิวเห็นอะไรที่แบบเหมือนนกมันมองอ่ะ
มันยังไงบ้างมันทั้งสูงดิ่งแล้วก็
ก็
โอ้โห
มันสูงมันเป็นเหมือนรถไฟเหาะ roller coaster ครับแล้วก็มันจะเหมือนพลิก360องศาได้
กับหัวด้วย
ใช่ครับมันก็แบบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นนกอ่ะ
เออแล้วไม่มีเสียวๆบ้างเลยเหรอสกาย
ก็สนุกอะผมว่ามันก็เสียวแหละ
สกายเขาลงมาเขาบอกผมว่าโหข้างบนวิวสวยมาก
เออ
แล้วสกายบอกลองดูดิเนี่ยเดี๋ยวรอข้างล่าง
เออ
ผมแล้วผมก็ยืนดูไอ้ที่เขาเล่นกันนะผมแบบ โห คือ
เอ้ยผม
เล่นไปได้ไงแบบจิตใจทำด้วยอะไรแบบมันไม่ไหวจริงๆว่ะพี่
เฮ้ยผมลงมาแล้วเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างผมก็บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอยากลองไหมแบบขึ้นไปอีกรอบก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปเป็นเพื่อน
ไม่ได้
อ่า
เขาก็ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวจริงผมไปเล่นม้าหมุนต่อ
อ๋อเหมาะสำหรับเราสุดเลยมั้งหมน
ใช่ครับ ผมเล่นม้าหมุนบอลลูนแค่นั้นแหละครับ
มันจะไม่มีโอกาสเปิดใจหรอ
ไอ้นะครับ
ไม่มีโอกาสเปิดใจเลยเหรอ
เออเปิด ใจว่าเออ
ขอทำใจก่อนแล้วกัน คือเรายังจำความรู้สึกนั้นได้ไม่หายเลย
เออ
คือภาพที่สกายแบบมองวิวอะภาพที่สกายมองวิว คือผมมองแต่ทางรถไฟแบบข้างหน้ามันมาอีกแล้วอะไรเงี้ยทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แบบผมแบบเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรเงี้ย คือรถไฟเหาะจริงๆช่วงเวลามันสั้นมากนะครับแบบประมาณแค่หนึ่งนาทีแต่สำหรับผมมันเหมือนแบบ
หนึ่งนาทีกว่า
โหมันนานมากแบบขอร้องละช่วยแบบหมดทีเถอะอะไรแบบโอ้โหหลุดแล้วอะพี่ตอนนั้นคือจากกรี๊ดจนไม่กรี๊ดแล้วอะครับใช่
ๆอ่า
ยังมีที่ไหนที่อยากจะไปเที่ยวอีกไหมสกายถ้าแบบเรื่องสวนสนุกเนี่ย
โห ถ้าสวนสนุกจริงๆอยากไปทุกที่เลยแต่ว่าอะไรก็ได้แต่ไม่ไปหน้าร้อนอีกแล้ว
อีกครับ โอ้ใช่
เป็นอันขาด
ได้เออ
คือเป็นการไปญี่ปุ่นแบบ
ทรมานมาก
Universal ที่เดินสวนสนุกแบบว่าเยอะมากเดินไปแบบ18-19โลมั้ง
วนสวนสนุกเป็นร้อยรอบอะ
ใช่35องศา
ครับ
ใช่ครับแล้วเหงื่อแตกแบบโอ้โห ขึ้นไปเล่นอะไรต่างๆนี่คือแบบตาจะบอดอะเจอพระอาทิตย์ที
ระหว่างทางเจอแฟนคลับเขาไหมในสวนสนุก
อ๋อ
ไม่เจอเลยครับไม่
ไม่มีใครจำได้เลย
ค่อยอ๋ออาจจะมีทักทายกันบ้างครับมีทักทายกันบ้างครับ
ก็อาจจะมีบ้างใช่ใช่ใช่
กลับมาก็ต้องมาผัดถูที่การนิเย่
ใช่ครับ
ใช่ครับโอ้แล้วกลับบ้านไปปุ๊บรีบ
กลับห้องไปอ่ะ
ดูแลใช่รีบดูแลเลย
ใช่
ยังมีงานต่างประเทศที่ไหนอีกไหมเทียบสำหรับคิวของนานิกสกาย
ก็เดี๋ยวก็มี fan day fan meet
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีที่ไหนบ้างแล้วถ้า
เรื่อยๆ แต่ว่าที่ announce มาแล้วก็มีสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สกาย-นานิกล้องนี้หน่อยครับสกาย-นานิกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม
ภาพนิ่งนะ